เออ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 เร็วๆเอานั่นไปไว้ในห้องแล้วก็ปิดประตูเบาๆห้ามวิ่งเด้อ
สามเณรบวชใหม่นั่งบนเก้าอี้เลยครับ ครับครับนิมนต์เลยครับ ครับสิบนิ้วกราบนมัสการนะครับท่านพระครูอมรจักรวิมลนะครับ เจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดแสงพระธาตุพร้อมโดย นะครับ พระอธิการสักวันสุโตนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีสมสุขคณะสงฆ์ นะครับและสามเณร พร้อมด้วยสามเณรบวชใหม่ทุกรูปด้วยความเคารพนะครับ กราบเรียนและกราบสวัสดีนะครับนะหลวงพ่ออุ้ยทองตุ้มเอ้ยนะครับ นะ แล้วก็ลูกหลานของพ่ออุ้ยทองตุ้มเอ้ยทุกท่านนะครับ นะพร้อมด้วยพระอิทธิเบศนะครับเชิญครับลูกหลาน อยู่ตรงไหนหมดฮะลูกหลาน อ๋ออยู่ปุ่นแหละ <laughs> ต้องพอหาบังหมดอ่ะ นะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเข้าสู่พิธีนะครับนะฮะในการสวดมาติกาอุทิศส่วนบุญกุศล นะครับไปหาแม่อุ้ยคำ ตุ้มเอ้ยนะครับขอได้รับเกียรติจากพระอุ้ยทองนะครับได้จุดธูปเทียนนะครับขอ มา หวนสงวนก็ได้มา
เอาละครับนะได้ปูจาไฟไว้พระนะครับเนอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะครับต่อไปสังฆทานศีลเนอ มายังพันเตวิสุงวิสุงราคานาทายาติสาระ
ห้องไงของ
หาปัญจศีลานิยาจามันตุติยัมปีมายังพันเต นาทายาติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มันตติยัมปีมายังพันเต สุงวิสุงราคานาทายาติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มายังพันเต มาตกาปัจจยานิ สาปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกาปัจจยานิ สาปาริวารานิ ปฏิคานหาตุ อัมมากันเจวะ มาตากัสสะ สติคารตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แต่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับมาตกาปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าทั้งหลายด้วย และแก่ผู้รับไปแล้ว อันมีนามว่า แม่อุ้ยคำตุ้มเอ้ยขอให้ได้รับ ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศถวายไปให้ณที่นี้ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ไปได้ก็ มา ลงกันนี้สองอันนี้ เพราะน้ำมันนักเดี๋ยวต้องใส่ขึ้นนะเออชัด นี่ แม่ เออ ได้ก็ได้ก็ได้ก็ เออ ยก อ่ะอะไรก็นายกอะไรก็ ครับ เดินมาเลยโยน หายให้เนอะ ครับครับมานั่งที่เดิม นั่งที่เดิม จบแล้ว